ดื้อเฮียก็หาว่าซนน้องแม็กกับน้องนัทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
ดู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 กองเชียร์ดูแฟนคลับ
นัท อร่อยไหมลูก
ครับ อร่อยมากครับ บอกเลยครับเมื่อกี้พี่นุ้ยป้อนให้น้องนัทเองกับมืออร่อยได้รสมือแม่เลย
อ่า
แม่เมย์ เป็นแม่เมย์
แม่เมย์
รสมือแม่ น้องนัทกินยำเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมลูกเนาะอร่อยเนาะแล้วเฮียล่ะคะอุ้ยเรียกเป็น
ใช่ครับ
แม็กกินอีกอันหนึ่งครับ
เฮียเลย
เออ
กินอีกเมนูหนึ่งอะครับ
น้องแม็กล่ะคะ อือ
อร่อยมากครับ
ที่เป็นเหมือนคั่วใช่ไหมคั่ว
ยำปะอ๋อคั่วคั่ว
ใช่ครับที่มีกุ้ง
เออเออเออ
คั่วแห้งคั่วแห้ง
อร่อยมากครับ
อืม
เอออร่อยเนาะอ่า
จริงๆนี่เวลาเบรกเร็วไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ ตัดพ้อเหรอลูกแม็กเหรอ
กำลังจะอีกคำหนึ่งเลยครับอ๋อเดี๋ยวค่อยทานครับ
ต้องมาไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานเราเก็บไว้ให้
ครับ
อ่
โอเคครับ
นะคะ
า
อืม
อ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของซีรีส์ของเราดื้อเฮียก็หาว่าซน
ครับ
อืม
อันนี้คือมีความต่อเนื่องจากซีรีส์เรื่องที่แล้วชื่อ
อ่า
อืม
อะไรนะครับ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
นิ่งเงียบครับ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อ๋
ครับ
ดื้อเฮียก็หาว่าซน
อ เออ
อื ม
และเรื่องต่อไปจะอะไรอ่ะ คนเราอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อนี่ให้แต่งเป็น
ก็
หรือมีไหมเออ
กลอนเหรอ
ต้องมี
นิ่งก็แล้ว ดื้อก็แล้ว
เออ
ต่อต่อไป
เออ
ซื่อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับ
เดี๋ยว ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดมาก่อนครับ
อ่า ครับ
เออเดี๋ยวหาคิดมาก่อนนะกับดื้อเฮียก็หาว่าซนเนี่ยนะคะเอ่อทั้งแม็กแล้วก็นัท
ได้ เฮียก็หาว่าซน ครับ
เป็นสองนักแสดงนำเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วเห็นว่ามีการจัดงานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้ดูครึ่ง
อ๋อใช่ครับ
อี พี
เรียกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ทำไมมันห้าสิบมันห้าไม่ห้าสิบเหรอลูก
เออ
ก็มากกว่าครึ่งนิดนึงครับผม
อ๋
อ่
ใช่ครับ
อ
เออเออ
แล้วเป็นไงแฟนๆว่ายังไง
า
แฟนๆ ตอบรับดีมากครับผม เพราะเป็นซีรีส์ที่แบบเหมือนแฟนๆ
อือฮึ
ก็แฟนๆ ของแม็กกับของนัทนะฮะก็
ครับ
นี่
คอยรอคอยซีรีส์เรื่องนี้มานานพอสมควรครับผมแล้ว
ใช่ไหม
เออ
ก็ได้ดูพร้อมกันครับ ก็ได้ผลกระแสตอบรับดีมากๆครับ
อ๋
คือ
น่ารักมากนี่ครับ
อ
คืออันแรก
ใช่ ครับ
ซีรีส์อันแรกอะไรนะนิ่งก็
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
นิ่งเฮีย
ใช่ไหม
นิ่ง
ก็หาว่า
ใช่ครับ
ซื่อ
ซื่อ
ค่ะ
อันนั้นน่ะเปิดตัว
อืม
ครับ
ซีนูนิวเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มาอันนี้ดื้อเฮียก็หาว่าซนเปิด
โสด
อ่า
ตัวคู่เราเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นในเรื่อง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ต่อเนื่องมาสามปีครับ
อ๋
อ๋อ
อ
อืม
ใช่ครับ
ืม
ออ่าอ่า
คราวนี้ต้องถามแล้วแหละว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเห็นบอกว่าเรื่องนี้ครบรสดราม่าร้องไห้
อืม ใช่ อันนั้นอย่างไร
กุ๊กกิ๊กอ่า
เหรอ
ครับผมก็หลังจากที่จบนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมก็ตัวเฮียอี้กับตัวน้องคนเดียวครับ
จ้ะ
เออ
ก็มั่นกันครับเฮียอี้ครับ
เฮียอี้ น้องคนเดียว
น้องคนเดียว
ชื่อคนเดียว
ใช่ ชื่อคนเดียว
ชื่อคนเดียว
ชื่อคนเดียวแ
อ่า
อ่าอ่า
ต่ไม่ชอบอยู่คนเดียวครับพี่อาร์ต
อ่า
เออ
ชอบอยู่กับเฮียอี้คนเดียวครับ
อ่า
ไปไปเฮ้ยพวกเรากลับ
เออไม่รู้เราอยู่ทำไมตรงนี้
เขาอยากอยู่กันสองคน
ไม่แต่แต่ตอนนี้ยังอยู่กับพี่ๆด้วยครั
อ่า
อ๋อโอเคโอ
อ่าอ่าเรื่อง
บ
เคโอเค
ราวเรื่องราว
ครับ
ครับ
เออเออ
ครับผมก็หลังจาก
เปิดมาด้วยว่ามั่นกัน
ใช่ครับมั่นกันแล้วก็เฮียอี้เนี่ยสัญญากับน้องคนเดียวไว้หลายอย่างมากจะทำนู่นทำนี่ให้ฮะแล้วพอเวลาแบบผ่านไปนานเฮียอี้ก็
อือฮึ
บ้างานครับผมไม่ค่อยมีเวลาให้กับน้องคนเดียวจนน้องคนเดียวรู้สึกว่าอยากไปเริ่มชีวิตใหม่แล้ว
อืม จ้ะ
ใช่ครับคือเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะคิดว่าเฮียเขามีคนอื่นด้วยครับ
ก็เลยใช่ ครับ
อ๋อ
เหมือนแบบอยู่ๆเราก็ไปเห็นว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครเรานึกว่าเป็นแบบเป็นกิ๊กเขา
ครับ
แล้วเขาก็ไม่มาบอกแนะนำให้เรารู้จักด้วย
เออ
ไม่เลยครับ
กิ๊กแน่นอน
ไม่คุยกับเราเลย
มันเลยเออ
เออ
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อธิบายไม่ทันเลย
เหมือนเหมือนเหมือนต้องเคลียร์กันนะ
เออ
ยังไงความจริงมันเป็นยังไงคะ
เออ
ครับ
เฮีย
ก็จริงๆแล้วเขาเข้าใจผิดครับ ไม่ได้ไม่ยอมมาถามว่าจริงๆแล้วคือใครอะไรอย่างนี้ครับผม
เออ
อืม
ก็แล้วก็พอ
เขาก็เลยน้อยใจ
ผมก็ใช่ครับ
น้อยใจครับจะบินไปต่างประเทศครับเพื่อเริ่มชีวิตใหม่
เออ
สะสมครับสะสมหลายเรื่องแล้ว
อึดอัด ใช่ครับ แล้วก็พอ
และระหว่างที่เขาจะบินไปต่างประเทศ
ใช่ครับก็พอรู้ปุ๊บก็รีบขับรถตามครับ
อืม
แล้วก็ประสบอุบัติ
ง้อจะไปง้อ
จะไปง้อครับ
อ่า
จะไปตามกลับมาไม่ให้ไปนะ
เออ
อืม
ประสบอุบัติเหตุครับ
อืม
รถคว่ำความจำเสื่อม
ใช
โอ้นี่แหละ
นั่น
่
เฮียอี้ความจำเสื่อม
ตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
อ๋
ใช่ครับ
น้องคนเดียวก็เลยไม่ได้บินไปต่างประเทศครับ
อ
ก็เลยมาดูเฮียอี้
ใช่ครับ แล้วใช่พอเรารู้ว่าเฮียอี้ลดความคือใจเราก็สลายไปแล้วแบบ
ที่โรงพยาบาล ครับ
เออ
ทั้งรู้สึกผิดว่าเป็นเราเองนี่แหละที่ทำให้เขาต้องลดความ
ว้าวใช่ครับ
อืม
ด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็แบบเสียใจที่แบบเหมือนมันยังมีเรื่องในใจที่ยังไม่ได้เคลียร์กันสักทีอะครับแล้วเราก็
อ๋อ อ่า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 
นี่
สงสารด้วยเราก็เลยใช่โอ้โห
อุ้ยมันมันดราม่าหนักเลยนะเนี่ย
ก็
ซึ่งซีนุนิวก็ยังอยู่ในซีรีส์
ค่อนข้าง
ยังอยู่ครับ
นี้ด้วยก็คือเหมือน
อยู่ครับ
ใช่ครับ
ส่งต่อมาให้ถูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหม
ตัวละครเดิมยังอยู่ครบครับ
อ๋อเห
ค่ะ
ใช่ครับ
รอ
ก็จะคอยเข้ามาเติมสีสันให้ซีรีส์เราแบบสนุกขึ้นไปอีกครับ
เหรอ
ใช่ แต่ก็จะมีแบบเหมือนกับว่า คุณพ่อคุณแม่อะไรของของตัวเฮียอี้กับคนเดียวเพิ่มเข้ามาครับ
เออ
จากจากนิ่ง
ค่ะ
โอ้
เฮียครับ
อ่าใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เห็นเรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนบอกว่าหลังจากที่ดูไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะเนาะ
ครับผม
ทุกคนบอกว่ามุมของแฟนๆบอกว่าไม่เคยเห็นแบบว่า
ครับ
เอ่อทั้งแม็ก
ครับ
แล้วก็น้องนัทเนี่ยคือแสดงได้แบบว่าสมบทบาท
ครับ
อืม
อืม
มากๆใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือในมุมของเฮียอี้ที่มีความน่ารักเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ในซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
อืม
อืม
ก็ด้วยความที่เราความจำเสื่อมอะเนอะแล้วเราก็เลยใช้โอกาสเนี้ย
ครับ ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองในระดับหนึ่งเพื่อที่ที่จะให้น้องคนเดียวเนี่ย กลับมารู้สึกดีกับเราอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่าแบบจากที่ขรึมๆก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการเข้าหาแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
soft ลงน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างงี้ครับแต่เขาก็จะไม่รู้นะว่าเราแบบดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ
คือมันมีความดราม่าอยู่
ก็จะ
น้องเดียวจะบอกว่า
นิดๆเหมือนกันเนาะทีนี้
เนาะ
น้องเดียวชอบเฮียอยู่เวอร์ชันหนึ่งมากกว่าใช่ไหม
แฟนๆก็คงต้องถามแล้วมันจะมีแบบฉากหวานๆฉากชวนจิ้นชวนฟินเยอะไหมคะ
ไม่ชอบเลยสักแบบ เฮียอยากให้เฮียกลับมาเป็นเฮียคนเดิมเร็ว
เอ่อก็ต้องมีครับผม
ต้อง
เออ
มีครับมีครับมีครับ
มีแน่นอนถูกไหมเออ
ใช่ครับมีครับ ก็จะมีหยอดหยอดไปครับแต่ละอี
นี่ไง
พี ครับ
ๆตั้งแต่เฮียความเสื่อม
เออ
มีครับ <laughs> ต้องดูเลย
มันมาพอดี
เฮ้
น้องหมาน้องหมา
ย
เออ
ด้วยความที่เราแบบแกล้งความจำเสื่อมอะไรอย่างงี้ครับ ก็จะมีแบบ
เขาก็ไม่คิดว่าเป็นเราเขาก็ยังมีกำแพงอยู่อย่าง
ใช่
อ๋
เงี้ยเหรอนะใช่ป่ะ
อ่าอะไรอย่างนั้นใช่ครับ
อ
คือเราไม่รู้ว่าที่เขาทำดีกับเรานี่คือเป็นเพราะว่าเขาความจำเสื่อมหรือเปล่าหรือว่าอันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของเขา
อ๋อ
ใช่ครับ
เราก็คิดเยอะเหมือนกันนะคนเดียวอ่ะ
อย่างเงี้ยครับ ใช่อุ้ยเราเราเจอมาเยอะครับพี่
โอ้คิดเยอะมากครับ
อ๋
นุ้ย
เอ
มันเลย
อ
อเป็นไง
เจ็บมันเลยเครียด
โอ้โหก็เลยต้องให้เขาพิสูจน์ความรักแท้ที่มีต่อเราใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
งั้นฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยว่าห้ามพลาดเพราะอะไร
อืม อืม
ดื้อเฮียก็หาว่าซนอืม
ครับผมห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้เด็ดขาดนะครับผมเพราะจะมีครบรสเลยทั้งความสนุกดราม่านะครับผมมีความหวาน
ครับ อ่
มีความ
ครับ
า
โรแมนติกด้วยครับผมแล้วก็มีความตลกด้วย
อืม
comedy ใช่ครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าพวกเราทั้งสองคนได้รับบทบาทในการเป็นนักแสดงหลักอย่างเต็มตัวครับ
comedy ด้วย ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วก็เป็นซีรีส์ที่บอกเลยว่า
อืม
นำเรียกได้ว่าใช้วิชาการแสดงของพวกเราเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดมา
ครับ
ครับ
กับเรื่องนี้เลยครับผม
เออ
ครับผมแล้วก็ production อะไรอย่างนี้จัดเต็มแน่นอนครับ
เต็มที่เลย
นี่
ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ
อ่าไปติดตามเป็นกำลัง้ใจให้ทั้งแม็กแล้วก็นัดด้วย
โอ
ครับ
นะคะที่ซีรีส์
ค่ะ
ครับ
ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะวันเสาร์ที่สองกันยายน
ครับอ๋อ ครับ
นะ
ครับ
เวลาเท่าไหร่ครับ
ครับผมวันทุกวันเสาร์นะครับผม
จ้ะ
เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง One สามสิบเอ็ดนะครับ
อ่ะฮะ
นี่
เริ่มวันที่สองกันยายนนี้นะครับ
อืม
จ้ะ
ครับผม
แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับผมได้ทาง
อ่ะฮะ
Mandee Channel นะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเวอร์ชัน uncut นะครับผมทางไอฉียี่นะครับห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับ
โอ้โ
อ
ใช่ครับ
หไปติดตาม
ื ม
เสาร์นี้เสาร์นี้ล็อก
เป็นกำลังใจให้
เสาร์นี้เลยครับเสาร์นี้
ตารางรอเลย
รอเลย
ครับทุกคนครับเสาร์นี้สี่ทุ่มครึ่งครับช่อง
นี่แหละ
เริ่มแล้วเราต้องดูตั้งแต่เริ่ม
วันครับ เริ่มแล้วครับ ถูกต้องครับ
เนาะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
เราจะ
โอ้โห
เออ
อ่ะขอบคุณน้องแม็กซ์แล้วก็น้องนัทด้วย
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณ
ับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ส่วนตอนนี้วันรับแขกมีอะไรดีๆรออยู่เชิญพี่ย่าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันรับแขกวันนี้นะคะ